บทกรวดน้ำ Iminā puññakammena ผลกุศลที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และกุศลศีลทานทั้งหลายทั้งสิ้น ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรก่อกอบมา จากอดีตถึงปัจจุบันวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปยังมารดาบิดาปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ญาติกาทั้งหลาย และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั่วทั้งจักรวาล พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ แม่ธรณี แม่คงคา แม่โพสพ ทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้รับส่วนกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ถ้าท่านทั้งหลายทั้งปวง และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ไปทนทุกข์อยู่ในที่หนึ่งที่ใด ก็ขอให้กุศลนี้ไปช่วย ให้พ้นจากทุกข์ ให้ได้ไปอยู่ที่สุข ถ้าได้ไปอยู่ที่สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก